ความคิดนี่แหละ ตัวคิดนี่แหละ ที่มันสร้างภพสร้างชาติ สร้างมนุษยโลก เทวโลก พรหมโลก นิพพาน แม้กระทั่งอบายภูมิสี่ จงรู้คิด พิจารณาคิด รู้มันเฉยๆ ไอ้ความคิด มันพาไปทำดี มันพาไปทำเลว มันพาปฏิบัติ หากเรารู้มันเฉยๆ มันก็จะจบที่คิด จบแค่รู้ ไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน แล้วทุกคนจะพบกับความสุขที่แท้จริง เพราะรู้คิด